ขอบคุณที่ทิ้งกันในวันนั้น วันนี้เลยเป็นวันใหม่ ทิ้งกันด้วยหัวใจ ให้โลกได้หายใจต่อ
โครงการนี้ก็ผมมาร่วมตั้งแต่ครั้งแรกนะครับก็ปีที่แล้ว แล้วก็ครั้งนี้ก็ครั้งที่ 2 ก็ปีที่แล้วทำยอดไปได้ 30,000 กว่าคะแนน ภูมิใจในตัวเองนะครับ ว่าเราสามารถที่จะคัดแยกขยะ ไม่ใช่ว่าขยะที่เราเอามาเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ขวดเราก็ต้องล้าง เราก็ต้องเอาป้ายออก แยกฝาขวดพลาสติก1,000 ขวดเนี่ยเราต้องเสียเวลาประมาณครึ่งวันนะครับกว่าจะทำถึงนั้นแล้วเอามามอบให้ ก็ถือว่าเราทำเป็นงานอดิเรกช่วยโลกไปด้วย เอาขยะมาบริจาคนะครับ มันก็เอาไปทำประโยชน์ที่มันมากกว่าที่เราจะทิ้งไปเฉยๆนะครับ
ก็ได้ความสุขซื้อกับข้าวมาอย่างเงี้ยเราใช้แล้วเงี้ยเราก็จะล้างเก็บไปแห้งคว่ำแล้วก็เก็บใส่ตู้ไว้ถุงพลาสติกถ้าเลอะจริงๆอ่ะ ก็จะไม่ใช้ก็จะแยกทิ้งไปแต่ถ้าเลอะได้น้อยคือล้างแล้วก็ตากเอาไว้เพื่อกลับมาใช้ได้อีก
โครงการนี้เหรอคะดีมากเลยชอบ มากให้มีอย่างเงี้ยให้มีมาบ่อยๆเนี่ยชอบขยะวันวันหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเยอะมากที่สำคัญก็รางวัลปลอบใจนิดหน่อยก็ยังดีชอบ
จะขอเธอทำมันต่ออยากขอบคุณด้วยหัวใจ
โครงการนี้ถ้ามีอีกก็โอเคดีทำให้คนรู้จักเก็บขยะแยกขยะได้เหมือนกล่องข้าวเนี้ยปกติคือกินเสร็จทิ้งพอมีโครงการนี้ก็จะเริ่มล้างเก็บกันแล้วไม่ต้องมาทิ้งขยะมากมาย
ถึงแม้แต่ว่าโครงการได้เสร็จสิ้นไปแล้ว ก็คิดว่าก็จะทำต่อไป มันก็ช่วยให้โลกเราอะครับสะอาดขึ้นกทมเราก็น่าอยู่ขึ้นครับ เชิญทุกคนนะครับมาร่วมโครงการนะครับในครั้งนี้ให้มากๆนะครับ แม้จะเล็กๆน้อยๆขวด 2 ขวดต่อครั้งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยร่วมให้โครงการนะครับ มีความยั่งยืนและก็ความสำเร็จไปด้วยกัน
อยากให้ช่วยกันมาเยอะๆเลยที่ไหนก็ได้ตรงไหนที่สะดวกเข้าไปตรงนั้นเก็บขยะมาแลกสิ่งของเล็กๆน้อยๆมาร่วมกันเยอะๆนะคะ
ฉันจะไม่รั้งรอ จะขอเธอทำมันต่ออยากขอบคุณด้วยหัวใจ ที่เราช่วยทิ้งกัน